คนบางคนมีความสุขเล็กๆน้อยๆกับการกักขังผู้อื่นเอาไว้ตลอดชีวิต เพื่อความสำราญของตัวเพียงชั่วประเดี๋ยวประดาว อย่างเช่นพวกที่นิยมเลี้ยงปลาตู้นกเขานกแก้วขังกรงอะไรทำนองนี้ นานๆครั้งเขาถึงจะมาชื่นชมกับมันสักทีหนึ่ง เมื่อว่างจากภารกิจการงานบางทีงานยุ่งมากๆก็ไม่ได้สนใจ และบางครั้งก็ถึงกับลืมให้อาหาร โดยกักขังมันเอาไว้ทั้งชีวิต ตั้งแต่เกิดจนตายเพียงเพื่อความสุขใจของตัวฝ่ายเดียว ปล่อยให้อยู่ในกรงอับๆเหม็นๆแล้วก็มีเนื้อที่จำกัด โดยลืมคิดไปว่าหากตัวจะต้องตกอยู่ในสภาพแบบนั้นบ้างจะมีความรู้สึกยังไง แล้วก็ทนได้ไหมหากจะต้องอยู่ไปจนตลอดชีวิตเช่นเดียวกับมัน คงจะพากันแหกปากร้องกันจนคอโป่งไปเท่านั้นเอง คุณนายน้อมเนี่ยเป็นคนมีฐานะทางบ้านอยู่ในระดับเศรษฐีคนหนึ่ง แกค่อนข้างจะเป็นคนใจบุญแล้วในเวลาเดียวกันก็น่าเลือดชนิดหาตัวจับยาก ที่ว่าใจบุญก็เพราะแกจะตื่นตักบาตรทุกเช้าเป็นประจำไม่ได้ขาด อาหารที่ใส่นั้นก็เป็นของดีๆมีราคาทั้งสิ้น แถมท้ายด้วยปัจจัยใส่ซองถวายพระทุกรูปที่มาโปรด นอกจากนั้นเวลาที่เขาตั้งกองผ้าป่ากฐินแกก็มักจะไปร่วมเป็นกรรมการเป็นประธานหรือว่ารองประธานอยู่เสมอ เรียกว่ามีชื่ออยู่ระดับหน้าๆของใบโมทนาแหละ ส่วนเรื่องที่ว่าหน้าเลือดก็เพราะแก ออกเงินกู้ ดอก5% บ้าง9บ้างบางรายก็หนักถึง20%ต่อเดือน คือแล้วแต่ว่าใครจะมีของมาหรือไม่มีถ้ามีของมีค่ามาให้ยึดไว้เป็นของกลางก็จะเสียดอกถูก ทุกๆเย็นคุณนายน้อมจะเดินไปเก็บดอกเบี้ยกับแม่ค้าในตลาดที่ผ่อนส่งเป็นรายวัน คนไหนไม่มีให้หรือผลัดผ่อนก็จะโดนว่าแดกว่าดันเป็นประจำ หากติดหลายวันแล้วก็อาจจะโดนด่าสาเสียเทเสียกลางตลาดให้ได้รับความอับอายเอาง่ายๆและในทุกๆเช้าแกก็จะตื่นมาตักบาตรตามปกติโดยอาศัยเสียงเรียกจากนกแก้วนกขุนทอง 7-8 ตัว ที่แกเลี้ยงใส่กรงตั้งเอาไว้หน้าบ้าน แม่จ๋าพระมาแล้วแม่จ๋าพระมาแล้ว พอเห็นพระกับลูกศิษย์วัดเดินมาหยุดคอยหน้าบ้านซึ่งคุณนายน้อมจะวางของที่ใส่บาตรวางไว้ บรรดานกที่แกเลี้ยงก็จะส่งเสียงตะโกนเรียกคุณนายน้อมซึ่งกำลังทำภารกิจอยู่ข้างในก็จะรีบวางมือแล้วกุลีกุจอออกมา ฝ่ายพระที่บวชใหม่นั้นเห็นนกขังกรงอยู่ก็รู้สึกไม่สบายใจ ประกอบกับเห็นคุณนายเป็นคนใจบุญสุนทานตักบาตรทุกเช้าอีกทั้งบ้านแกก็เป็นบ้านสุดท้าย พระท่านก็ลองเปรยๆไปว่า โยม เลี้ยงนกเอาไว้หลายตัวสินะ คุณนายน้อมยิ้มแก้มแทบปริเพราะนึกว่าพระชมว่าตัวเองเป็นคนใจบุญชอบเลี้ยงสัตว์ ประกอบกับเคยเห็นท่านคอยปรนนิบัติหลวงพ่อบ่อยๆเวลาที่ไปวัดก็เลยค่อนข้างคุ้นเคยด้วยเป็นอย่างดี คุณนายน้อมก็บอกไปว่าก็หลายตัวอยู่แล้วเจ้าค่ะหลังบ้านก็มีชะนีอีกมีเสือปลาตัวเล็กๆแล้วก็กระรอกกระแต ท่านก็พยักหน้าเหลียวไปมองดูที่รถที่จะมารับไปส่งวัดเมื่อเห็นว่ายังไม่มาก็พูดต่อ แล้วโยมขังกรงเอาไว้ทั้งหมดเลยเหรอใช่เจ้าค่ะเมื่อตะกี้ก็กำลังให้อาหารมันอยู่หลังบ้าน แล้วโยมเคยลืมให้อาหารมันมั่งหรือเปล่าก็นานๆก็มีบ้างแล้วเจ้าค่ะงานยุ่งๆหรือไปต่างจังหวัดไม่มีใครดูแลมันก็เลยต้องอดไอ้เราจะไม่ไปก็ไม่ได้เพราะมีธุระสำคัญจริงๆเอาอาหารใส่ไว้มากๆมันก็หกหล่นเสียหายหรือไม่ก็บูดเน่าหมด น่าสงสารมันนะคงจะหิวกันแย่โยมเจ้าค่ะพอกลับมานะก็รีบให้มันกินชดเชยไปเลย หลวงพี่ก็พยายามหาทางเกลี้ยกล่อมเพราะไม่ต้องการให้คุณนายแกมีเวรมีกรรมต่อไปเพราะกักขังสัตว์เอาไว้ตลอดชีวิต โยมความจริงถ้าปล่อยให้มันอยู่ตามป่าอย่างเป็นธรรมชาติก็จะดีนะโยม เหมือนกับเราน่ะแหละใครมากักมาขังก็ไม่ชอบใช่ไหมอุ้ยไม่ได้หรอกเจ้าค่ะตัวหนึ่งดิฉันซื้อมาตั้งหลายตังค์จะปล่อยไปได้ยังไงแล้วก็เลี้ยงมันไว้เป็นเพื่อนด้วยอ๋องั้นเหรอ หลวงพี่อยากจะพูดแต่ก็คิดว่าคุณนายแกคงไม่ยอมแน่ๆ พอดีก็รถมารับท่านก็เลยกลับวัดไปด้วยความรู้สึกไม่ค่อยสู้ดีนักเพราะยังไม่สามารถจะสร้างกุศลได้ตามที่ใจหวัง ทั้งฝ่ายคุณนายน้อมเองก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจ เพราะว่าเห็นว่าหลวงพี่เป็นแค่พระบวชใหม่สวดมนต์สวดพรก็คงยังไม่เก่งซะด้วยซ้ำแต่มาบอกให้เอาสัตว์ไปปล่อย คล้ายๆกับว่าตัวกำลังทำบาปอะไรทำนองนี้ ก็เลยคิดในใจว่าจะต้องไปฟ้องหลวงพ่อซึ่งสนิทกันดีให้ช่วยอบรมสั่งสอนซะหน่อย ด้วยความโกรธคุณนายน้อมก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดินมาเปิดประตูรถเก๋งส่วนตัวที่จอดเอาไว้หน้าบ้าน ปกติแกจะไม่ขับเองต้องวานลูกสาวหรือว่าญาติญาติมาขับให้ แต่วันนี้ด้วยความโกรธแล้วก็เห็นว่าวัดอยู่ไม่ไกลมากนักก็เลยตัดสินใจขับมาซะเองเพราะความโกรธต้องการจะรีบไปฟ้องหลวงพ่อ แต่ไม่รู้ว่ากรรมบันดาลหรือยังไงแกเกิดเลี้ยวผิดขับรถออกไปนอกตัวเมืองอย่างไม่ตั้งใจ ด้วยความโมโหก็เลี้ยวเส้นนั้นออกเส้นนี้เพราะคิดว่ามันเป็นทางลัดกลับมาที่เก่า แต่ปรากฏว่ากลับเตลิดออกไปไกลยิ่งกว่าเดิมตายตายไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะหลงฮะ คุณนายน้อมปรารภกับตัวเองเสร็จแล้วก็บึ่งรถอย่างรวดเร็วจะหาทางกลับให้เจอ ยิ่งขับก็ยิ่งเข้าไปในป่าลึกเข้าทุกทีทุกทีจนทะลุออกทางรพช.หรือว่าทางลูกรังสีแดง ซึ่งเป็นหลุมเป็นบ่อฝนที่ตั้งเขามาตั้งแต่ตอนเช้าก็เริ่มเทลงมาอย่างหนัก คุณนายน้อมขับรถด้วยความตื่นตระหนกไม่นานนักก็พลัดตกลงไปข้างทางแล้วก็กลิ้งอยู่หลายตลบกว่าจะไปตะแคงเคเก้อยู่ริมโคนไม้ คุณนายน้อมสลบไปนานหลายชั่วโมงตื่นขึ้นมาก็พบว่ามันเป็นเวลาค่ำแล้ว ตัวเองยังนอนตะแคงติดอยู่ในรถไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้ก็เพราะว่าโครงรถมันบู้บี้ขวางเอาไว้ เนื่องจากตกลงมาจากไหล่ทางซึ่งสูงพอสมควรแล้วก็ปะทะกับต้นไม้กับโขดหินก็เลยค่อนข้างจะพังยับเยิน น้ำฝนที่ขาดเม็ดไปแล้วมันไหลเข้ามาในรถทำให้รู้สึกเฉอะแฉะแล้วก็เหม็นอับ สภาพภายในรถเวลานี้ไม่ต่างอะไรกับกรงที่แกเคยขังสัตว์ป่าเอาไว้เลย เนื่องจากไม่ได้กินอาหารมาตั้งแต่ตอนเช้าแกก็รู้สึกหิวแล้วก็กระหายน้ำเต็มกำลัง คุณนายน้อมก็ตัดสินใจเอามือกอบน้ำฝนที่ไหลเข้านองอยู่กับหลังคารถที่ตะแคงอยู่นั้นดื่มกินเข้าไปเพื่อดับกระหาย แม้ว่ามันจะเป็นสีโคลนขุ่นๆก็จำต้องฝืนกล้ำกลืนเข้าไปเพราะรู้สึกคอแห้งแล้วก็หิวเต็มที่ เวลาค่อยๆผ่านไปอย่างเชื่องช้า น่าแปลกที่ไม่มีใครมาพบทั้งที่ถนนสายนี้ก็มีรถวิ่งบ้างพอสมควร คิดไปคิดมาก็นึกได้ว่าช่วงนี้ตรงกับวันสารทไทยซึ่งพวกชาวไร่ชาวนาเขาจะไม่ออกไปทำงานในไร่กัน พวกรถบรรทุกอ้อยก็หยุดทำงานหลายวัน คุณนายน้อมหลับหลับตื่นตื่นอยู่ภายในรถจนมารู้สึกตัวอีกครั้งในตอนสายของวันรุ่งขึ้น กว่า 24 ชั่วโมงแล้วที่ไม่มีอาหารตกถึงท้องเลยได้แต่ดื่มน้ำโคลนขุ่นๆแก้กระหาย ก่อนที่จะหลับไปอีกครั้งด้วยความอ่อนเพลีย ภาพของพระหนุ่มรูปนั้นก็ผลุดขึ้นในมโนสำนึก นี่โยมเลี้ยงนกเอาไว้หลายตัวนะสินะ เคยลืมให้อาหารมันมั่งไหมเคยเจ้าค่ะ น่าสงสารนะมันคงจะหิวกันแย่ เจ้าค่ะพอกลับมาดิฉันก็รีบให้มันกินชดเชยไปเลยแหละเจ้าค่ะ แต่ว่าตอนนี้คุณนายน้อมเริ่มรู้รสชาติความหิวของนกและสัตว์ที่เลี้ยงไว้แล้วว่า เมื่อยามที่ปล่อยให้มันอดเพราะความหลงลืมของตัวเองนั้นมันทุกข์ทรมานขนาดไหนแม้ว่าจะชดเชยในวันหลังก็ไม่มีทางลบล้างได้เลย หลับไปอีกพักใหญ่ๆก็ต้องตื่นขึ้นมาด้วยความหิวและร้อนอบอ้าวเพราะว่าถูกขังอยู่ในตัวรถเป็นเวลานาน ลองเอามือขยับดูก็ไม่สามารถจะเปิดประตูออกมาได้คุณนายน้อมก็ได้แต่ถอนใจ กระจกประตูและหน้าต่างรวมทั้งด้านหน้ารถก็แตกละเอียดไปหมดแล้วแต่โครงหลังคาที่พังพับลงมาเนี่ยคล้ายเป็น เหมือนกับซี่กรงขังขวางกั้นเอาไว้ทำให้ไม่สามารถคลานออกไปได้ ประกอบกับแกเป็นคนมีรูปร่างอ้วนอุ้ยอ้ายกว่าจะขยับตัวได้แต่ละทีมันแสนที่จะลำบากยากเย็น สภาพคุณนายน้อมเวลานี้ไม่ต่างอะไรกับสัตว์เลี้ยงที่แกขังกรงเอาไว้นั่นแหละ แกเริ่มร้องไห้แล้วก็หลับไปอีกครั้งหนึ่งด้วยความอ่อนเพลียจนแทบจะหมดเรี่ยวหมดแรง ภาพของพระหนุ่มรูปนั้นก็มาปรากฏขึ้นในความฝันอีกครั้งหนึ่ง เป็นไงบ้างล่ะโยมท่านเจ้าขาท่าน คุณนายรีบพนมมือไหว้อย่างดีใจท่านมาโปรดแล้วช่วยด้วยเถอะเจ้าค่ะจะให้ช่วยยังไงล่ะโยม มันเป็นผลกรรมที่โยมได้ทำไว้เองแล้วยังจะต้องรับกรรมไปอีกนานนักกว่าจะหมด ท่านเจ้าขาดิฉันทุกข์ทรมานแสนสาหัสแล้วดิฉันสำนึกได้แล้วท่านช่วยด้วยเถอะเจ้าค่ะ เอาเถอะเดี๋ยวอาตมาจะช่วยนะ เสร็จแล้วภาพพระหนุ่มรูปนั้นก็เลือนหายไป คุณนายน้อมก็พยายาม สายสายตามองหาไปรอบๆแต่ก็ไม่เจอ เอ้ยยังไม่ตายเว้ยมาช่วยกันหน่อยเว้ย ใช่นั่นไงยังโบกมือไหวๆอยู่เลย แววเสียงคนดังขึ้นคุณนายน้อมก็เริ่มรู้สึกตัวอีกครั้งแกค่อยๆลืมตาขึ้นมาได้อย่างลำบากเพราะว่าอ่อนเปลี้ยเต็มที่แล้ว เอ้ยลืมตาแล้วลืมตาแล้วเฮ้ยมาช่วยกันหน่อยเร็ว พวกชาวบ้านที่มุงดูต่างช่วยกันคนละไม้คนละมือ บ้างก็ไปหาท่อนไม้มาช่วยงัดบ้างบ้างก็ใช้มือแต่ปรากฏว่าไม่สามารถงัดโครงเหล็กที่มีความแข็งแกร่งให้ง้างออกได้ เอ้ยไม่ไหวเว้ยไปแจ้งตำรวจให้มาช่วยดีกว่า เดี๋ยวก่อนลุงเดี๋ยวก่อน คุณนายน้อมรวบรวมกำลังครั้งสุดท้ายพูดเสียงไม่ดังนักจนพวกชาวบ้านต้องก้มลงมาฟัง ว่าไงนะไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวตำรวจเขาก็มาช่วยแล้ว ลุงฉันหิวเหลือเกินไม่ได้กินอะไรมาเกือบ2 วันแล้วขออาหารให้ฉันหน่อย ฉันมีสร้อยคอกระแหวนลุงถอดเอาไปเถอะโอ้ยไม่ต้องหรอกเดี๋ยวลุงจะหาอะไรมาให้กิน พูดจบชายชราก็หันไปถามพรรคพวกที่ยืนมุงอยู่รอบๆอ้าวเฮ้ยใครมีอาหารติดมามั่ง เอามาให้คุณนายแกหน่อยสิไม่ได้กินอะไรมา2 วันแล้วเดี๋ยวเป็นลมตายกันพอดี พวกชาวบ้านเขาเพิ่งกลับจากทำบุญที่วัดก็เลยมีอาหารหลายอย่างใส่ปิ่นโตหิ้วมาด้วยพร้อมกับน้ำสะอาด นับว่าผลบุญที่คุณนายนวลเคยสร้างสมไว้ยังช่วยเหลือได้บ้างแกถึงได้รอดตายอย่างหวุดหวิดในวันนั้น ลุงคนที่ช่วยเหลือก็บอกในขณะที่รอตำรวจ นี่ยังดีนะข้าชวนเพื่อนบ้านผ่านมาทางนี้ ปกติเราก็เดินกันไปอีกทางหนึ่ง เนี่ยรถคงจะหล่นข้างทางมาหลายวันแล้วเวรกรรมจริงๆหลังจากอยู่โรงพยาบาลเกือบ2 อาทิตย์คุณนายน้อมก็กลับมารักษาตัวอยู่บ้าน สิ่งแรกที่แกทำก็คือให้ลูกจ้างรีบเอาสัตว์ไปปล่อยในป่า ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีชีวิตอยู่ได้ตามธรรมชาติเหมือนกับตัวอื่นๆหรือเปล่าเพราะว่าถูกจับมาขังนานแล้ว แต่ก็ยังดีกว่าขังมันไว้ตลอดชีวิตนั่นแหละ ทุกๆเช้าคุณนายน้อมจะรีบตื่นมาใส่บาตรแล้วก็ทำบุญช่วยเหลือคนยากคนจนที่ได้รับความเดือดร้อน ดอกเบี้ยเงินกู้ที่แกเคยขูดรีดมาจากชาวบ้านแกก็เลิกอย่างเด็ดขาด ในรายที่จำเป็นมาขอความช่วยเหลือแกก็คิดดอกถูกๆไม่น่าเลือดเหมือนแต่ก่อน ครับคนบางคนต้องซื้อบทเรียนราคาแพงด้วยชีวิต หวังว่าท่านคงโชคดีที่ไม่ต้องประสบกับเรื่องราวกฎแห่งกรรมด้วยตัวเองเหมือนเช่นคุณนายน้อม เรื่องนี้ ถ้าจะมีคุณความดีหรือบุญกุศลอยู่บ้างก็ขออุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็แบ่งผลบุญไปให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีความสุขโดยทั่วหน้ากันครับ เรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นนี่ครับคุณพันนีเป็นคนเล่าให้ฟัง คุณพันนีเล่าว่าเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลที่แกประจำอยู่ วันหนึ่งทางโรงพยาบาล ได้รับคนไข้อาการหนักไว้คนหนึ่งเป็นผู้หญิงอายุประมาณสัก50 ปีเศษ หญิงคนไข้มีอาการเพ้อคลั่งไม่รู้ตัวเป็นบางขณะ ตามเนื้อตามตัวมีรอยขีดข่วนเป็นริ้วรอยบางแห่งก็เป็นแผลลึก โดยเฉพาะที่แขนทั้งสองข้างตั้งแต่ข้อศอกไปจนถึงหลังมือและที่บริเวณหน้าท้อง มีรอยแผลเวอะหวะ หลังจากได้รับการบอกเล่าถึงอาการจากญาติของคนไข้ที่นำคนไข้มาส่งโรงพยาบาล แล้วก็การตรวจของนายแพทย์ทราบว่าคนป่วยเนี่ย ป่วยมาหลายวันแล้ว แรกๆคนไข้บ่นว่าปวดศีรษะพอปวดหนักๆเข้าก็มีอาการเพ้อคลั่ง ใช้เล็บมือขีดข่วนตัวเองจนเป็นแผลอย่างที่ปรากฏต่อมาก็มีอาการชัก แล้วในที่สุดก่อนที่จะนำมาส่งโรงพยาบาล2 วันคนไข้ก็พูดไม่ได้ พยายามจะพูดหรือส่งเสียงร้องแต่ก็ไม่มีเสียงลอดออกมา ผลการตรวจอย่างละเอียดในเวลาต่อมาพบว่าคนไข้ เป็นเนื้องอกในสมองอาการอยู่ในขั้นอันตราย แต่ทางแพทย์ก็ได้พยายามอย่างยิ่งที่จะช่วยชีวิตคนไข้ เมื่อนำคนไข้ไปไว้ที่เตียงคนไข้ก็มีอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีก แกยกมือขึ้นข้างหนึ่งแล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งข่วนลงไปบนแขนที่เป็นแผลเวอะหวะเลือดไหลทะลักออกมาอีก แกข่วนตัวเองแกอย่างรุนแรงแต่แกก็ไม่ได้ร้องหรือส่งเสียงแต่อย่างใด นอกจากจะอ้าปากพะงาบพะงาบตาเหลือกอยู่ไปมา ถึงคนไข้จะไม่สามารถร้องออกมาได้แต่จากสีหน้าและดวงตาที่เหลือกถลนของแก ก็แสดงออกถึงความเจ็บปวดรวดร้าวและทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ทางนายแพทย์ก็เลยต้องสั่งให้มัดมือและเท้าทั้งหมดของคนไข้ติดไว้กับเตียง เมื่อถูกพันธนาการอย่างนั้นแกก็ยังคงบิดตัวไปมาปากก็ยังอ้าพะงาบพะงาบ คล้ายๆจะพูดหรือว่าร้องขออะไรบางอย่าง นายแพทย์ก็ต้องสั่งให้ยาระงับประสาทคนไข้ถึงมีอาการสงบลง หลังจากคนไข้สงบลงด้วยฤทธิ์ของยาระงับประสาท คุณพันนีก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับญาติของคนไข้ ที่ยังคอยเฝ้าดูคนไข้อยู่ คุณพันนีพูดคุยไต่ถามโดยทั่วๆไป และก็คำถามข้อหนึ่งที่คุณพันนีถามไปว่าคนไข้เนี่ยประกอบอาชีพอะไร คำตอบที่แกได้รับก็ทำให้แกสะดุ้งอยู่ในใจ ว่าอาชีพที่แกทำมาตั้งแต่ยังสาวๆจนถึงปัจจุบันในขณะนั้นก็คือ ขายปลาน้ำจืดอยู่ในตลาดสดแห่งหนึ่ง จากคำตอบนั้นคุณพันนีก็นึกถึงแผงปลา และสภาพของการขายปลาน้ำจืดตามตลาดที่เคยพบเคยเห็นนั้น ปลาน้ำจืดส่วนมากที่มีขายอยู่ตามตลาดทั่วไปเนี่ยจะเป็นปลาที่มีชีวิตอยู่ เพราะว่าปลาน้ำจืดที่ตายแล้วเนี่ยคนจะไม่นิยมซื้อ ปลาที่มีชีวิตเหล่านี้ก็คือปลาช่อนปลาดุกปลาหมอนี่คนขายจะใส่ไว้ในอ่าง มีสวิงหรือว่าตาข่ายคลุมไว้กันไม่ให้ปลากระโดดหนีออกไป ปลาเหล่านี้โดยเฉพาะปลาช่อนมักจะกระโดดหรือว่ากระโจนโผงผางโผงผางอยู่ในที่คุมขัง วิธีหนึ่งที่คนขายโดยทั่วไปใช้จัดการกับพวกมันก็คือจับมันหักคอเสียเพื่อไม่ให้กระโจนได้ต่อไป การหักคอนี้จะไม่ทำให้ปลาตาย มันยังพอกระดุกกระดิกตัวได้เพื่อให้ลูกค้าเห็นว่าปลายังเป็นๆอยู่ เมื่อมีลูกค้ามาซื้อหลังจากตกลงเอาตัวไหนแล้ว ลูกค้าส่วนใหญ่ก็มักจะให้คนขายทำปลาให้ด้วย การให้ทำปลาก็หมายถึงการฆ่าขอดเกล็ดผ่าท้องเอาของเสียในท้องปลาออก คนขายก็จะเอาปลาตัวนั้นมาฆ่า โดยใช้ไม้ท่อนกลมๆโตประมาณด้ามจอบหรือว่าด้ามเสียมยาวประมาณ1 ศอก ทุบที่หัวของปลา ปลาที่ถูกทุบจะมีอาการดิ้นสั่นระริกไปทั้งตัว พอทุบเสร็จคนขายก็จะใช้มีดหรือบางครั้งก็ใช้เครื่องมือที่ทำขึ้นสำหรับขอดเกล็ดปลาโดยเฉพาะ เป็นไม้แผ่นบางๆมีด้ามคล้ายๆแปรง มีฝาจุกน้ำอัดลมอย่างชนิดที่มีจีบคมๆอยู่รอบๆตอกตะปูติดไว้ เป็นแผงขูดไปที่ตัวปลาเพื่อจะขอดเอาเกล็ดออก เสร็จแล้วก็จัดการผ่าท้องควักเอาไส้เอาพุงออกมา เลือกเอาสิ่งที่ไม่ใช้ออกล้างน้ำแล้วก็นำเอาของที่เหลือใส่กลับเข้าไป ที่กล่าวมานี้เป็นวิธีทำโดยทั่วๆไป แต่บ่อยครั้งถ้าหากว่าปลาตัวนั้นอ่อนเปลี้ยคืออ่อนแรงมากๆหรือว่าตามคำสั่งของลูกค้าบางราย ที่ไม่ต้องการให้ปลาช้ำ คนขายก็จะจัดการขอดเกล็ดของมันทั้งที่มันยังเป็นๆอยู่อย่างนั้น ปลาที่ถูกขอดเกล็ดทั้งเป็นมันจะพยายามดิ้นจนสุดฤทธิ์ทั้งที่มันถูกหักคอไว้แล้ว ขอดเกล็ดเสร็จแล้วมันก็ยังไม่ตายเลือดแดงท่วมตัวเกล็ดก็ไม่มีรองรับเนื้อหนังมันก็ยังพยายามที่จะกระเสือกกระสนหนีความตาย แต่มันไม่มีวันที่จะหนีไปได้หรอก มันถูกผ่าท้องควักเอาไส้พุงออกนั่นแหละวิญญาณของมันจึงออกจากร่าง พ้นความทุกข์ทรมานไปชาติหนึ่ง อนิจจาเอ้ยชีวิตหนึ่งต้องทนทุกข์ทรมานแค่ไหน เพื่อที่จะได้เป็นอาหารของมนุษย์ แล้วมันจะต้องสด ต้องพยายามที่จะไม่ให้เนื้อของมันชอกช้ำอย่างที่สุด แม้กระทั่งบางแห่งเอาปลาจีนพันหนึ่งที่เป็นๆเอามาแล้วค่อยๆแล่เนื้อออกทีละชิ้นทีละชิ้นคนทำต้องค่อยๆทำอย่างทนุถนอม โดยอ้างว่าถ้าทำอย่างนั้นเนื้อปลาจะอร่อยมากคือเฉือนทั้งเป็น ถึงขนาดนั้นแล้วคุณพนีก็คิดว่าอาหารชนิดนั้น จะตอบสนองความอร่อยอร่อยของผู้บริโภคที่ลิ้น หรือว่าที่จิตใจอันวิปริตกันแน่ คนไข้คนที่ว่านี้อยู่ที่โรงพยาบาลได้3 วันก็สิ้นใจไปอย่างลำบากและทุกข์ทรมาน โดยหมดหนทางที่จะช่วยได้ เพราะว่าคนไข้มีอาการหนักเนื่องจากเป็นมานานแล้วประการหนึ่ง แล้วอีกประการหนึ่งเครื่องไม้เครื่องมือและวิทยาการทางการแพทย์ในสมัยนั้นก็ยังไม่ก้าวหน้าและทันสมัยเหมือนปัจจุบัน ก่อนที่คนไข้จะสิ้นใจคุณพนียังยืนดูแกด้วยความสังเวช แกคิดอะไรอยู่ในใจหลายอย่างความรู้ความเข้าใจอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นในใจของแก ภาพที่แกนอนอ้าปากพะงาบพะงาบตัวเกร็งสั่นระริกไปทั้งตัวในบางครั้ง ริ้วรอยที่แกขีดข่วนตัวเองจนเป็นแผลเวอะหวะ ภาพต่างๆเหล่านี้ยังคงติดตาคุณพนีจนทุกวันนี้ หลังจากนั้นเมื่อมีเวลาว่างแกก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันนายแพทย์ที่เป็นเจ้าของไข้ของผู้หญิงที่มีอาชีพขายปลาคนนั้น โดยที่คุณพนีตั้งคำถามไปว่าทำไมคนไข้ถึงมีอาการอย่างนั้น นายแพทย์ผู้นั้นก็มองหน้าแล้วก็นิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบด้วยสีหน้าและแววตาที่ครุ่นคิดอะไรลึกๆอยู่ในใจว่า ถ้าจะให้เหตุผลในทางการแพทย์แล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าคนไข้ผู้นั้นได้ประกอบอาชีพขายปลามาเป็นเวลานาน เมื่อมีโรคที่กระทบกระเทือนถึงสมองและระบบประสาทก็ทำให้คนไข้ขาดสติ และเมื่อขาดสติภายในจิตสำนึกหรือสัญชาตญาณ อาจจะทำให้คนไข้นึกว่าตัวเองกำลังทำปลาหรือว่าขายปลาอยู่ ก็เลยได้แสดงอาการแบบนั้นออกมา ซึ่งก็อาจจะคล้ายๆกับการละเมอของคน โดยเฉพาะเด็กๆที่เล่นมากๆในตอนกลางวันหรือว่าถูกหลอกเรื่องผีๆสางๆ พอมาขณะที่นอนหลับก็อาจจะเกิดการละเมอขึ้นมาเล่นหรือว่าร้องไห้ตกใจกลัวต่างๆก็เป็นได้ นั่นคือคำตอบของนายแพทย์ที่ตอบคุณพันนี แต่ว่าในใจของนายแพทย์ผู้นั้นจะคิดอย่างไรคุณพันนีก็ไม่สามารถที่จะทราบได้ แต่สำหรับตัวแกเองแกรู้ว่าตัวเองคิดอย่างไรกับกรณีของคนไข้ที่เธอเล่าให้ฟังมานี้ครับแล้วท่านผู้ฟังล่ะครับคิดอย่างไรบ้างครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ